กังวลเรื่องสุขภาพช่องปากจัง ไม่ต้องกังวลครับ ผมแนะนำ Colgate Total สูตรผู้ช่วยปกป้องที่ดีที่สุดของเรา ช่วยจัดการแบคทีเรียต้นตอปัญหาสุขภาพช่อง
สองสาม ครับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ที่ มาร่วมงานฌาปนกิจศพ น้องณฤดมปันเสกหรือน้องภูในวันนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่กำหนดการฌาปนกิจศพนั้นนะครับในระหว่าง จัดเตรียมนะครับตกแต่ง บนเมรุนั้นนะครับกระผมใครขอนำเรียนกำหนดการฌาปนกิจศพ น้องณฤดมปันเสกหรือน้องภูดังนี้นะครับ พิธีทางศาสนา ไหว้พระรับศีลสวดมาติกาบังสุกุล นะครับถวายปัจจัยไทยธรรมจากนั้น รับพรนะครับก็เป็นอันเสร็จพิธีทางด้านศาสนานะครับ ระดับขั้นตอนถัดไปนะครับก็จะเป็น ขั้นตอนพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรเปิด วันนี้ได้รับเกียรติจากท่าน ทวีคำสาวนะครับผู้จัดการโรงพยาบาลพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต นะครับให้เกียรติเดินทาง มาเป็น ให้เกียรติเดินทางมา ทำพิธีเปิดนะครับ ผ้าไตรบังสุกุลไตรเปิดในวันนี้นะครับจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนพิธีทอดผ้าบังสุกุลรวมจำนวนยี่สิบผืนนะครับวันนี้ทางเจ้าภาพ ได้จัด ไว้นะครับเพียงพอกับอายุของผู้วายชน จากนั้นนะครับก็จะเป็น ขั้นตอนการนำเรียนประวัติของน้องณฤดมนะครับพอสังเขป จาก กระผมนะครับจ่าสิบเอกสุรศักดิ์ทองวาดนะครับได้รับฉันทานุมัติ ญาติญาตินะครับให้ นำเรียนประวัติของหลานในวันนี้พอสังเขปนะครับจากนั้นก็จะเป็น พิธี ขั้นตอนนะครับทอดขั้นตอน มอบสวัสดิการ ต่างๆนะครับของชุมชนเรานะครับสวัสดิการแรกนะครับก็จะเป็นธนาคารขยะรีไซเคิลนะครับวันนี้โดยท่านสารวัตรพัฒน์พโสนะครับเป็นตัวแทนของ สมาชิกนะครับมอบ สวัสดิการให้กับทางครอบครัวผู้วายชนนะครับจากนั้น ทางเทศบาลตำบลบ้านม่วงโดยท่านวีรศักดิ์ศรีถาพร นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านม่วงก็จะมอบสวัสดิการให้กับทางครอบครัวผู้วายชนอีก นะครับหนึ่งสวัสดิการ จากนั้นทางครอบครัวก็จะมอบปัจจัยไทยธรรมนะครับให้กับทางวัดต่างๆในเขตเทศบาลตำบลบ้านม่วงของเรา นะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็เป็นขั้นตอนพิธีอันสำคัญนั่นก็คือพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรปิดนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านม่วงท่านวีรศักดิ์ศรีถาพรนะครับวันนี้ท่าน ให้เกียรตินะครับเดินทางมาเป็นประธานในพิธี นะครับทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรปิดนะครับจากนั้น ก็จะเป็น ขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือวางดอกไม้จันทร์นะครับ ล้างหน้าศพประชุมเพลิงก็เป็นอันเสร็จพิธี ในงานฌาปนกิจศพ น้องณฤดมปันเศษหรือน้องภูในวันนี้นะครับสำหรับช่วงนี้ อยู่ในระหว่าง จัดเตรียมสถานที่และพระคุณเจ้านะครับ ทางวัดในนะครับก็ยังเดินทางมาไม่ถึงช่วงนี้ก็ พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับน้ำลงน้ำดื่มทาง ญาติญาติเพื่อนๆนะครับของผู้วายชนก็ดูแลด้วยนะครับอากาศร้อนนะครับเมื่อกี้ เดินทางจาก บ้านนะครับบ้านผู้วายชนมาถึง ยัง วัดป่าช้าบ้านโพธิ์ศิลาเราก็ใช้ระยะสมควรนะครับเนื่องจากว่า ไกลนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็คงจะเดินทางมาร้อนพอสมควรน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มดูแลด้วยนะครับดูแลทั่วถึงนะครับวันนี้เรามีงานฌาปนกิจอยู่สองงานนะครับอยู่บ้านโพธิ์ไทยแล้วก็บ้านโพธิ์ศิลาซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องแบ่งกันไปนะครับทางสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านม่วงของเราเขตหนึ่งก็อยู่ที่บ้านโพธิ์ไทยนะครับเขตสองก็อยู่ที่นี่นะครับแบ่งกันไปนะครับการมีส่วนร่วมในชุมชนของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น งานสีดำงานมงคลงานต่างๆนะครับผู้นำจะมีส่วนร่วมตลอด